สวัสดีครับ ผมนายปฏิภาณ ตาดี ชั้นปีที่สาม รหัสนักศึกษา หก สาม ศูนย์ สี่ หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตชัยภูมิ วันนี้จะมาสอนการเลี้ยงลูกบอลด้วยฝ่าเท้านะครับ ต่อไปจะมาสอนวิธีเลี้ยงลูกฟุตบอลด้วยหลังเท้านะครับ ต่อไปจะเป็นการเลี้ยงลูกบอลด้วยข้อเท้าด้านในนะครับ ครับ แบบฝึกนี้สามารถใช้กับฟุตบอลฟุตซอลได้จริงนะครับ ผมครับ